สนับสนุนโดยร้าน MARU SHOP บริการจำหน่าย Robux ระบบ ID Pass บริการกดผลปีศาจ Blox Fruits บริการกด game pass Blox Fruits บริการกด game pass map อนิเมะ Fighter Simulator และอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยครับ ครับก็ <coughs> วันนี้จะมาสอนวิธีทำ skin class mage Winter นะครับ ที่มันเป็นคุกกี้ครับว่าทำยังไงแล้วก็มันหาได้จากที่ไหนนะอย่างแรกเลยคือเราต้องไปตีบอสตรงนี้นะครับนี่บอสอีเวนต์ตรงนี้นะชึบนี่นะตรงนี้นะครับนี่มันจะ drop Chaos Present นะครับ แล้วให้เราสุ่มหา Winter Ticket นะจะเป็นตัวนี้แหละครับนี่นะ Winter Ticket ตรงนี้นะครับเนี่ยจากแล้วเราต้องมี mage ขั้น3นะเดี๋ยวผมไปทำแป๊บ mage ขั้น3ผมต้องไปเอา class mage กันนะแป๊บนึงเฮ้ยสบายอันนี้ทำไมต้องซื้ออันนี้สิมาก่อนโอเคไปชึบ class mage class mage มาตรงนี้เลยนะชึบคือเมื่อวานผม Data ผมโดนรีแล้วผมกดนะมันรี Data ไปอีกอันหนึ่งอะครับคือเสียดายวินบูทมากเลยอะแต่ไม่เป็นไรครับนะเราเล่นใหม่ก็ได้ตัวรีไป3รอบแล้วมั้ง1 2 3โอ้โหเซ็งเลยอะแล้วเราก็ใช้ tier 2 core นะครับแล้วก็ใช้ Mana Berry Blast ในตัวนี้นะนี่ในการอัพ tier 3นะนี่ปึ๊บปึ๊บนี่คือรูปร่าง tier 2นะครับ จากนั้นให้เรากด Mana Berry Blast นะนี่มันก็จะเป็น tier 3นี้ใช่ไหมจากนั้นให้เรากด Winter Ticket นะครับจึ๊บนี่นะกดจึ๊บนี่แล้วมันก็จะได้เป็นคลาสอย่างนี้เลยนะกี่เท่ๆก็ความสามารถก็น่าจะเหมือน tier 4เหมือนเดิมนะไอ้สาย mage นะเดี๋ยวผมลองเล่นแป๊บประมาณนี้แล้วกัน ส่วน skill ก็เป็น skill Dark Ignite แล้วก็นี่นะ เราจะเอา Alpha Rune ไปก็ได้นะครับ เอาไปเขาเรียกว่าเป็น buff damage นะ อัพ stat ก่อนทุกคน มากำปวดนิ้ว ผมอยากให้เขา add ไอใส่แต้มมากเลยอ่ะ มานั่งกดอย่างเงี้ยมันเสียเวลาทุกคนใช่ไหม เอา mana ไป100นะครับ แล้วก็เลือดไป50นะ ครับที่เหลือก็ magic เลยครับเนาะ คือไอ้ที่ผมเล่นสายเวทมันบิวนี่ครับมันค่อนข้างที่จะทำ damage ช้านะครับแต่มันชัวร์นะทุกคน มันสามารถโซโล่ได้ทุกบอสเลยนะ ผมจะทำคลิปแยกอีกทีนะว่ามันเล่นยังไงนะ จะครบแล้วนี่นะทุกคน เชฟนี่ เราจะไปรีวิวว่า skill มันเปลี่ยนอะไรบ้างนะเราไปดูกันเชฟ นะผมว่ามันค่อนข้างเท่นะดู เท่มากเท่จริงๆนะเท่มาก เป็น skin ไปหนึ่งทีเนี่ยเชฟ ไป เอ้ยมันเปลี่ยนนะที่เก็บ orb นะทุกคนอ่ะเวลาเก็บ orb มันเปลี่ยนนะ เฮ้ย <coughs> ผมไม่มี item กระโดดสูงอ่ะเราเปลี่ยนเป็นในพวก Curse Power Off ก็ได้หรือเป็น Wind Boot ก็ได้นะทุกคน แต่นี่คือผมไม่มีไงผมก็เลยใช้อันนี้ไปก่อนแล้วกัน นี่นะ นี่ประมาณนี้ว่า เราเปลี่ยนรองเท้ากันแล้วกันเป็น Curse Power Off เนาะ นี่ จะให้เราแบบ movement เราจะได้แบบเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นนะ ประมาณนี้ ไปบอสนี่นะบอสวอยไอนะ อะไร หลายคนก็บอกให้สอนตีหน่อยก็นี่นะ ผมจะไปตีดูว่ามันจะได้ไหมนะ บิวนี่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้กด buff damage นะไอ Alpha Rune สมมติว่าผมจะ spam skill 1นะครับนี่นะ แล้วก็ Soul Drain เอาไว้ heal เลือดครับเวลาเลือดเราเหลือน้อยนะ ไป ครับ เอา save ไปก่อนนะ เผื่อตาย มันเท่แล้วเนี่ยคุกกี้ รีบไปเก็บสะสมนะทุกคนก่อนที่มันจะหมดอีเวนต์นะ
셋, 별.
ปะ ท้าชนบอสสุดโหด แต่มันสายเวทที่ผมเล่นเนี่ยมันทำ damage ค่อนข้างช้านะครับ เป็น damage DPS เนาะเนี่ย กด spam skill หนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ กดสแปมไป ดูเลือดลดจะลดเรื่อยๆนะ ถ้าใครมีไอ้พวกอะไรนะ dark อะไร His Eye เอามาใส่ก็ได้นะทุกคน มันก็โหดนะ แต่ผมไม่มีไง นี่ดูเลือดลดรัวๆเลยเห็นไหม มันไม่ได้แบบ damage แรงอะไรขนาดนั้นนะ แต่มันแบบ DPS รัวๆมันเลือดบอสมันจะลดเรื่อยๆเลยนะ แล้วก็ตีไปชิวๆนี่ Eternal Flame เลยนะ ไปตัวไหนอีก เดี๋ยวตีอีกตัวก็ได้อะ <coughs> ไป เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาสอนเล่นสายเวทแล้วกันเนาะ แนะนำสายเวทนะ ตีบอส ก็เป็นบิวเนี่ยแหละทุกคน แล้วก็มีคาตานะนะครับ ตีบอสนะ แรงมาก แต่ Jack O'Lantern ผมยังไม่เคยลองเล่นนะ เดี๋ยวผมจะไปแบบ ลองหาบิวที่มันโหดๆแล้วกันเนาะว่า มีบิวไหนที่มันโหดๆบ้างนะ ไม่ก็ให้ คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะไปลองดูว่า เฮ้ย บิว Jack O'Lantern มัน work หรือเปล่านะ กดไป
셋, 별.
ชิวๆนะ สายเวทสายนะคือแบบเป็นเวทถึกนะครับ สายเวทถึกนะ เนี่ยนะ ถ้าเลือดเราลดเราก็กด Soul Drain เด้งเลือดเนี่ย ทำความเสียหายเวทกับศัตรูด้วยนะ แล้วก็เด้งเลือดเรา เก็บไป ปุ้ม นี่ ง่ายๆนะทุกคน คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ